ไวรัสที่ถูกเรียกว่าวิญญาณปนเปื้อนได้แพร่กระจายอย่างรวดเร็วหลังมีพระจันทร์สีแดงปรากฏขึ้นในเมือง ภายใต้การปกคลุมด้วยกำแพงสูง มนุษย์ยังคงใช้ชีวิตกันอย่างเร่งรีบเหมือนดังเช่นในอดีต แต่ความสงสัยและความเหินห่างทำให้ระยะห่างระหว่างจิตใจของแต่ละคนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ โชคยังดี ในเมืองที่โดดเดี่ยวแห่งนี้ เรายังมีแสงสว่างที่เรียกว่าครอบครัว คอยฉายแสงให้เราอยู่ พี่จางคะ จริงๆแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เป็นความผิดพลาดของฉันเอง ดังนั้นอย่าโกรธเลยนะคะ ทำไมวันนี้พี่ชายของฉันกลับมาช้าจัง ใช่ค่ะ ฉันโทรมาเพราะปัญหาเรื่องนี้ เสื้อคาร์ดิแกนสีเทาของฉันอาจจะล้าสมัยก็จริง แต่คุณมาพูดว่ามันดูไม่ดีได้ยังไง แน่นอนว่าคุณไม่ได้พูดมันออกมา แต่ฉันรู้ว่าคุณคิดแบบนั้น ไม่ค่ะ ไม่ อย่าเข้าใจผิดนะคะ ฉันแค่อยากขอให้คุณขอโทษเท่านั้นเอง คุณไม่จำเป็นต้องตะโกนด่าคนอื่นหรอก มันเป็นการไม่สุภาพ และยังไร้อารยธรรมอีกด้วย กลับมาแล้วครับ พี่เหลน พี่กลับมาแล้ว เซเว่นทีนน้อย ฉันซื้อตุ๊กตาหมีที่เธออยากได้มาด้วยนะ อ่า ขอบคุณมากนะคะพี่ ฉันชอบมันมากๆเลย ลู่ซิน ลูกกลับมาทันเวลาพอดีเลย อยู่เล่นเป็นเพื่อนน้องไปก่อนนะ แม่จะลงไปข้างล่างสักพัก แม่กำลังรีบเหรอครับ พวกเราไม่กินข้าวด้วยกันก่อนเหรอ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอก แค่มีเรื่องเข้าใจผิดกับพี่จางเพื่อนบ้านนิดหน่อยน่ะ เดี๋ยวแม่กลับมานะ แต่พวกเรากำลังจะกินข้าวนะครับ โอเค แม่เข้าใจแล้ว ชื่อของผมคือลู่ซิน และผมเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ แม้ว่าครอบครัวของผมจะแปลกไปสักหน่อยก็เถอะ ไอ้ขยะเอ๊ย ไอ้บ้า ใครก็ตามที่บังอาจเข้ามาในห้องครัวของฉันต้องตาย ตอนนี้ผมกำลังสนุกและมีความสุขที่จะทานข้าวเย็นร่วมกับครอบครัวของผม แม่งเอ๊ย ไม่ว่าแกจะหั่นยังไงก็ไม่เสร็จหรอก ไม่ว่าแกจะทำอาหารอะไรมันก็ไม่สำเร็จทั้งนั้น น่ารำคาญชิบหายเลย ฉันรู้อยู่แล้วน่าว่ามันเป็นอาหารที่ปลอดภัย แต่ไม่สามารถกินได้ เจ้าพวกตำรวจหน่วยปนเปื้อนไม่มีปัญหาอะไรเจอ พวกมันรู้แต่วิธีหาเรื่องประชาชนทั่วไปเท่านั้น พี่ชายคะ หนูกลัว ไม่เป็นไรนะเซเว่นทีนน้อย ไม่เป็นอะไรหรอก ทำไมคุณต้องตะโกนอีกแล้วล่ะ แม่ อย่าเสียงดังนักสิ ฉันได้ยินตั้งแต่ในโถงข้างล่างเลยนะ เลือดเยอะกว่าเดิม เอาแต่ตะโกนเรื่องบ้าๆอยู่ได้ทุกวัน ระวังอย่าทำให้ลูกๆกลัวสิ ลูกเหรอวะ แม่งพวกนั้นก็งี่เง่าเหมือนกันหมดนั่นละ แกด้วย นังบ้า อ่า นั่นสินะ ในสายตาของคุณ ทุกคนสมควรตายหมดยกเว้นตัวคุณคนเดียว แกว่าไงนะ เพราะทุกคนทำสิ่งต่างๆได้ดีกว่าคุณตอนอยู่ในโรงเรียน ส่วนคุณแค่เอาชีวิตรอดไปวันๆ เหมือนพวกหนอนแมลง แต่คุณรู้ไหม ต่อให้พวกเขาทุกคนตายไป คุณก็ยัง นังบ้า แกอยากตายสินะ ฮ่าฮ่า ดีมาก ใครบางคนที่ไร้ความสามารถและยังโกรธง่าย คุณมันก็แค่ขยะเท่านั้น แกกล้าดียังไง มาเรียกฉันว่าขยะ ฉันจะฆ่าแก พ่อทำร้ายแม่อีกแล้ว น่ายินดี ฮ่าฮ่าฮ่า สนุกจังเลย สนุกเหลือเกิน เฮ้เฮ้ ฮ่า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  นี่มันสนุกมากจริงๆ ใช่แล้ว นี่คือบ้านของผม บ้านทั่วๆไปที่อยู่กันอย่างอบอุ่น แม้ว่าสมาชิกครอบครัวบางคนจะน่ารำคาญบ้างก็ตาม แต่ในโลกที่ปนเปื้อนด้วยพระจันทร์สีแดงแบบนี้ การมีครอบครัวที่สมบูรณ์ ถือเป็นโชคดีที่สุดแล้ว เขาคือคนเดียวที่อยู่ในห้อง แต่ดูเหมือนว่าจะมีอีกสองสามคนอยู่ในนั้นที่เคลื่อนไหวอยู่พร้อมๆกัน ถ้าอย่างนั้น มันอาจจะไม่ได้ผลนะ พลังจิตของเอเลี่ยนสังเกตการณ์หมายเลขสิบสามปรากฏขึ้นครับ เขามีศักยภาพที่จะถูกดึงตัวเข้ามางั้นหรือ เขามีศักยภาพมากขนาดไหน ลองระบุให้มันจำเพาะเจาะจงหน่อยได้ไหม ยังไม่ชัดเจนค่ะ เขาไม่เหมือนมนุษย์กลายพันธุ์คนอื่นๆ ที่มีความแข็งแกร่งด้านจิตใจ แต่เขาแสดงให้เห็นถึงรูปร่างของมนุษย์กลายพันธุ์ที่แข็งแกร่งตั้งแต่ขั้นต้น เขาดูเป็นคนปกติ ออกไปทำงานตามปกติทุกวัน แถมยังทำงานได้ดีเสียด้วย เพียงแต่ยังต้องทนทุกข์กับความผิดปกติทางด้านจิตใจอยู่บ้างบางครั้ง ฟังดูเหมือนจะมีศักยภาพมากเลยนะ เธอกล้าพอที่จะเข้าไปในความฝันของเขาเพื่อทำการประเมินไหม เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่หลังจากที่ดรีมฟอร์เมอร์เข้าไปยังดินแดนแห่งความฝันของเขา เขาก็ไม่สามารถออกมาจากที่นั่นได้ วันต่อมา เฮ้ย ดูบอสผู้แสนดีของเราที่แสดงความใจดีด้วยการพาคนใหม่เข้ามาสิ ลำพังงานของฉันเองก็เหนื่อยพอแล้ว ตอนนี้ยังต้องมาสอนงานคนอื่นๆอีก ฉันขี้เกียจจะแย่แล้วว่ะ คนอื่นๆได้รับฉายาว่าเป็นพนักงานที่ดี แต่เพราะเขาเป็นคนซุ่มซ่ามเลยถูกเรียกต่างไปจากคนอื่นๆ พนักงานใหม่ ลู่เฉิง พี่ลู่ผมขอโทษที่สร้างปัญหาให้พี่อยู่เรื่อยๆนะครับ นายเพิ่งมาที่นี่ ดังนั้นคงยังไม่เข้าใจหลายๆอย่างหรอก ฉันจะช่วยนายเองไม่เป็นไรนะ ลู่ซิน มานี่หน่อย ผู้อำนวยการเรียกหานาย โอเคครับ ผมจะไปเดี๋ยวนี้ ฉันไปเจอผู้อำนวยการก่อนนะ นายเขียนตามที่ฉันสอนแล้วกัน โอเคครับ ขอบคุณนะครับพี่ลู่ ขอบคุณมากครับ ผู้อำนวยการ ผู้อำนวยการ ลู่ซิน นี่คือเอกสาร ช่วยนำไปส่งให้ที่คาเฟ่ซิงเจียงหน่อยนะ อย่ามัวแต่ช้าล่ะ มันต้องถูกนำส่งเร็วที่สุด งานส่งเอกสารมันเป็นของแอดมินไม่ใช่หรอ ทำไมเขาถึงขอให้เราทำล่ะ วันนี้ผู้อำนวยการดูแปลกๆไปนะ ยิ่งกว่านั้น ผู้หญิงคนนั้นดูเหมือน มีอะไร ฮะ นี่เธอรู้ตัวว่าเรากำลังจ้องเธอ โอเคครับ ผมจะจัดการให้เดี๋ยวนี้ เราต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้ว หัวหน้าทีม ผมทำตามที่คุณสั่งแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจะไม่ถามหรือคิดมากเกี่ยวกับโครงการที่คุณบอกผมครับ วางใจเถอะ โครงการนี้ไม่เหมาะกับคุณหรอก คุณพูดอะไรนะครับ ตอนนี้ผมไม่ขอทำมันหรอก ฟังให้ดีนะผู้อำนวยการ ลืมเรื่องที่ฉันมาที่นี่และแผนโครงการก่อนหน้านี้ซะ ผมไม่เห็นและไม่รู้เรื่องแผนอะไรทั้งนั้นครับ ดีมาก นั่นล่ะที่ฉันหมายถึง ประกาศจากสถานีชิงกัง รถไฟขบวนนี้จะเดินทางไปยังสถานีหนานตูและจิงซุย หลังจากถึงแล้วขอให้ผู้โดยสารออกจากสถานีโดยระวังการก้าว คนเยอะจัง ลูกรัก ดูเหมือนเราต้องยืนแล้วล่ะจ้ะ คุณผู้หญิงนั่งตรงนี้สิครับ อะ ขอบคุณนะจ๊ะ เธอใจดีจังเลย ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกครับ ประกาศจากสถานีชิงกัง รถไฟขบวนนี้กำลังเดินทางไปยังสถานีจิงซุย จากนั้นก็จะหยุดที่สถานีหนานตู ฮิฮิฮิ เด็กคนนี้ ทำไมเธอถึงตามเรามาตลอดทางจนถึงที่นี่ ฮ่าฮ่าฮ่า สนุกจังเลย แกว่งไปมาแบบนี้สนุกจัง เกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมรถไฟถึงสั่นแบบนี้ล่ะ มาเล่นกันเถอะ มันสนุกมากเลยนะ ฉันเจอเธอข้างนอกไม่ได้ จะพูดกับเธอตัวคนเดียวก็ไม่ได้ มันจะดูเป็นคนบ้าน่ะ ว้า น่าเบื่อจัง งั้นก็ระวังแล้วกัน ที่ที่พี่กำลังจะไป ตอนนี้มันมีบางอย่างผิดปกติ นี่ ใครหยิกฉันวะ สถานที่แห่งนี้อยู่ใกล้กับกำแพงรอบนอก เราไม่รู้ว่าทำไม แต่ระหว่างที่ยืนอยู่ตรงนี้ เรารู้สึกเหมือนมีใครจับตามองอยู่ หมายเลขสิบสามเข้ามาในพื้นที่เป้าหมายแล้วครับ ทีมสอบสวนพร้อมแล้วครับ ทีมบุกทลายพร้อมแล้วครับ รหัสเป้าหมาย คาเฟ่ตรงหัวมุม เป้าหมายของภารกิจคือ ทดสอบศักยภาพและความสามารถของหมายเลขสิบสาม เพื่อดึงตัวเข้ามาเป็นผู้เก็บกวาดสิ่งปนเปื้อน ความเสี่ยง คาเฟ่แห่งนี้ถูกระบุว่าเป็นพื้นที่ปนเปื้อนระดับหนึ่ง คุณลักษณะพิเศษ ผู้คนจะถูกดึงดูดเข้าไปยังคาเฟ่โดยที่พวกเขาไม่รู้ตัว ผู้คนที่เข้าไปในคาเฟ่แห่งนี้จะเสียชีวิตภายใน สามถึงห้า วัน และส่วนใหญ่สาเหตุคือการฆ่าตัวตาย ผู้คนที่เข้าไปในคาเฟ่แห่งนี้จะเสียชีวิตภายใน สามถึงห้า วัน และส่วนใหญ่สาเหตุคือการฆ่าตัวตาย ทีมสนับสนุนพร้อมหรือยัง เรียบร้อยครับหัวหน้าทีม ตอนนี้สมาชิกทีมสนับสนุนพร้อมปฏิบัติการแล้วครับ ข้างนอกดูเงียบๆ ไม่นึกเลยว่าข้างในจะมีคนเยอะขนาดนี้ สวัสดีครับ มีคนขอให้ผมเอาเอกสารมาส่งที่นี่ครับ ขอบคุณที่เดินทางมานะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยงเครื่องดื่มคุณเอง อ่า ไม่จำเป็นหรอกครับ ผมต้องไปแล้วล่ะ กลิ่นของมันหอมมาก แตกต่างไปจากกาแฟถูกๆที่เราดื่มในบริษัทเลย งั้นดื่มสักหน่อยก่อนไปก็แล้วกัน ฮะ รูปร่างนั่น เอาจริงสิ มีดวงตาจ้องมองเราจากในแก้ว ทำไมไม่ดื่มล่ะครับ กาแฟแก้วนี้อร่อยมากนะ ลองดูสิครับ เราจะให้เขารู้ไม่ได้ว่าเรามองเห็นสิ่งนี้ ไม่ล่ะ ขอบคุณที่เชิญนะครับ ใจเย็นๆก่อน เราต้องแสร้งทำเหมือนว่าไม่เห็นอะไร เราต้องออกไปจากที่นี่อย่างปลอดภัยให้ได้ เขา เขาออกมาแล้ว เป็นไปได้ยังไงกัน ในนั้นมีการปนเปื้อนระดับที่หนึ่งไม่ใช่เหรอ ถ้าคิดตามหลักแล้ว เมื่อมนุษย์กลายพันธุ์ที่มีศักยภาพไร้ขีดจำกัดเข้าไปในนั้น มันต้องเกิดความขัดแย้งสิ ทำไมถึงไม่มีอะไรเกิดขึ้นล่ะ นี่มันแปลกจริงๆนะ โธ่เว้ย ฉันอุตส่าห์จะใช้โอกาสนี้ทดสอบหมายเลขสิบสาม ให้เขาหาแหล่งกำเนิดของการปนเปื้อนในคาเฟ่และกำจัดมันสักหน่อย พวกเราอุตส่าห์เตรียมรูปแบบที่จะเกิดขึ้นไว้สามทาง แต่สถานการณ์นี้ไม่ใช่สิ่งที่เราคาดไว้เลย บอส เราจะทำยังไงต่อไปดีล่ะครับ ทำการทดสอบต่อไปและวางแผนใหม่เพื่อให้เกิดรูปแบบที่สี่เดี๋ยวนี้ สถานีรถไฟใต้ดิน อ่า ในที่สุดเราก็ออกมาจากที่นั่นได้ คนพวกนั้นทำไมพวกเขาดูแปลกๆ งั้นสิ่งที่เซเว่นทีนน้อยกระซิบบอกเราต้องเป็นเรื่องของคาเฟ่นั่นแน่ๆ ยังไงก็เถอะตั้งแต่เหตุการณ์พระจันทร์สีแดง ผู้คนก็เป็นบ้าและวิ่งเข้าไปในป่ากันเป็นจำนวนมาก และสิ่งที่เราเพิ่งได้เห็นมาเมื่อกี้มันก็ชัดเจนมาก เมื่อเรากลับไปตอนกลางคืนต้องบอกครอบครัวถึงสิ่งที่พวกเขาจำเป็นต้องรู้ ทำไมคนเยอะจัง เดี๋ยวนะ พวกเขาทุกคน นั่นก็พนักงานเสิร์ฟของคาเฟ่ ทำไมพวกเขาทุกคนมาอยู่ที่นี่ กาแฟของคุณครับ คุณจะดื่มมันใช่ไหมครับ ไอ้บ้าเอ๋ย เขาบ้าไปแล้วจริงๆด้วย เราต้องหาทางออกไปจากที่นี่ แม่งเอ๋ย พวกเขาขวางทางไว้หมดเลย ถ้าคุณไม่ดื่มตอนนี้ กาแฟของคุณจะเย็นหมดนะครับ ผมไม่มีเงินดังนั้นผมดื่มไม่ได้หรอก ไม่มีเงิน ไม่เป็นไรหรอก ผมแค่ถามเฉยๆ เพลิบ เป็นไปไม่ได้ นี่มันสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยตัวเอง หลบไปเดี๋ยวนี้ แย่แล้ว อะ ปล่อยฉันนะ เจ้ามอนสเตอร์พวกนี้ไปห่างๆฉันเลยนะ หลบไปเดี๋ยวนี้ เกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถูกล้อมง่ายขนาดนั้น ทำไมเขาดูไม่ต่างจากคนทั่วไปเลยล่ะ เป็นไปได้หรือเปล่าว่าเขายังไม่สามารถควบคุมพลังของตัวเองได้ คุณต้องการยุติการทดสอบหรือเปล่าครับ ฉันตกลงที่จะสนับสนุน เดี๋ยวนะ ดูข้อมูลพวกนี้สิครับ พวกนายบังคับฉันเองนะ <laughs> พวกเขาแข็งแรงอะไรขนาดนี้ ปากของเรา ฮ่าฮ่า พี่ชายหนูบอกพี่แล้วไงล่ะว่าให้ระวัง ทำไมถึงไม่ฟังหนูเลย ช่วยฉันด้วย เซเว่นทีน้อย พี่ชายไม่ชอบหนูเพราะพี่ชอบทำเป็นไม่เห็นหนูเวลาอยู่ข้างนอก แถมไม่ยอมคุยกับหนูด้วย ถ้าหนูช่วยพี่ตอนนี้ พี่ยังจะเกลียดหนูไหม มันไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อย ทำไมเด็กนี่ถึงเอาแต่คิดแบบนั้นนะ งั้นพี่ต้องสัญญาว่าจะซื้อของเล่นให้หนูนะ ฉันไม่เหลือเงินแล้วเนี่ย เราจบแล้ว ฮิฮิ ฮึมฮึม พี่ชายถึงตาของพวกเราแล้ว ถ้างั้นก็จัดการตามที่เธอต้องการเลย ฮิฮิ สนุกจังเลย น่าตื่นเต้นที่สุด เร็วๆเลยค่ะพี่ โอเค งั้นจับแน่นๆล่ะ ความสามารถในการควบคุมร่างกายนั่น รูปแบบแมงมุมนี่ ถึงจะถูกล้อมด้วยพวกที่ปนเปื้อน แต่เขาก็ยังสามารถเอาตัวรอดได้ เขามีประสาทสัมผัสที่ดีเยี่ยม เขาสามารถรับรู้ถึงทุกการเคลื่อนไหวได้ในแบบที่คนทั่วไปไม่มีทางทำได้แน่ๆ นี่มันกี่เปอร์เซ็นต์นะ ตอนนี้เราไม่สามารถทำการคำนวณได้ครับ แต่ด้วยความเร็วขนาดนี้ มันน่าจะประมาณได้ว่าสูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในทีแรกพลังของเขามันเป็นรูปแบบกิ้งก่าไม่ใช่เหรอ แย่แล้ว ฮ่าฮ่า แกเร็วจริงๆนะ แต่แกไม่มีทางหนีจากฉันไปได้หรอก แกไม่มีทางหนีได้ แกคิดจะไปไหน ดูนั่นสิ เขาหนีออกมาแล้ว โอเค จบแล้ว เตรียมจับตัวเขา รอเดี๋ยวก่อนครับ คุณต้องดูนี่ก่อน มีบางอย่างผิดปกติ ดูสิ่งที่เขาทำสิครับ เขากำลังทำอะไรนะ ทำไมเขาถึงอยู่ตรงมุม ถึงเราจะรู้ว่าความเร็วของมนุษย์กลายพันธุ์ประเภทแมงมุมนั้นน่าทึ่ง แต่ตอนนี้มันชัดเจนแล้วว่าเขาไปไกลมากกว่าที่เราคาดไว้เสียอีก ภายใต้สถานการณ์นี้ การปนเปื้อนในคาเฟ่ยังไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลย ไม่สิ ถ้าจะพูดให้ถูก มันมีแค่ไม่กี่คนหรือสถานที่ไม่กี่ที่ ซึ่งสามารถจับผู้ใช้พลังประเภทแมงมุมได้ ผมไม่เข้าใจเลยว่าเขาเป็นคนยังไง ปกติแล้วคนเราจะต้องวิ่งหนีเมื่อเผชิญหน้ากับมอนสเตอร์พวกนี้ แต่เขากลับหันมาล่อพวกมัน เป้าหมายสังเกตการณ์หมายเลขสิบสาม น่าทึ่งจริงๆ พี่ชาย พี่จะไปไหนคะ พี่ชาย พี่อยากจะทำอะไรหรอ บอกมานะ เธอเห็นมอนสเตอร์พวกนี้มาก่อนแล้ว พี่ชาย ทำไมพี่ดูกลัวจังเลยล่ะ พวกมันสิที่ควรจะต้องเป็นฝ่ายกลัวพวกเรา ดีมาก นี่มันสนุกดีนี่ วิ่งกันเถอะ หนูไม่วิ่งหนีหรอกเรื่องสนุกสนุกแบบนี้ หนูยังอยากเล่นต่อ ค่าความแข็งแกร่งด้านจิตใจที่ผันผวนของเขาพุ่งสูงถึงขีดจำกัดแล้ว มอนสเตอร์ระดับพลังวิญญาณขั้นแรกปรากฏขึ้นแล้ว หัวหน้าทีมพวกเราจะให้การสนับสนุนหรือเปล่าครับ จากความจริงที่ว่ามนุษย์กลายพันธุ์ประเภทแมงมุมไม่สามารถเผชิญหน้ากับมอนสเตอร์วิญญาณโดยไม่มีอาวุธได้ แต่เขากลับพุ่งไปหามอนสเตอร์นั้นโดยไม่ลังเลเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันตัดแขนของเขามาแล้ว ฮะ เกิดอะไรขึ้น ฮะ กล้องวงจรปิดในสถานีรถไฟใต้ดินถูกทำลายโดยพลังวิญญาณ ลุยเลย เราต้องลงมือตอนนี้แล้ว เฮ้อเฮ้อ เสียแขนข้างหนึ่งเป็นยังไงบ้างล่ะ ไม่พอนี่มันยังไม่พอหรอก
ไม่พอนี่มันยังไม่พอหรอก
อยากจะหนีงั้นเหรอ ตอนนี้แกไม่มีทางหนีไปไหนได้แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า เอานี่ไป แค่นี้เหรอ ฉันยังไม่จบหรอกนะ คิดจะหนีอีกแล้วงั้นเหรอ เสร็จฉันละ แกถูกจับแล้ว เฮ้ย พวกแกไม่ต้องพยายามหนีเลยนะ ไม่มีใครเผชิญหน้ากับพวกเราได้จริงๆด้วย หืม อะ อ๋อ อืมอืมยังเหลืออีกคนสินะ ไม่นะ หยุดเดี๋ยวนี้ น้องสาวหยุดเลยนะ อย่ารั้งหนู อย่าห้ามหนู เฮ้เฮ้เฮ้ปล่อยหนูนะ พอได้แล้วเซเว่นทีนน้อย ก่อนหน้านี้ฉันไม่ห้ามเธอเพราะสถานการณ์มันวิกฤต ถ้าเราไม่ร่วมมือกันเราต้องตาย และคนพวกนั้นก็ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแล้ว นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ฉันให้เธอฆ่าพวกเขาได้ แต่พนักงานรักษาความปลอดภัยคนนี้เป็นมนุษย์ เธอจะเล่นสนุกกับเขาไม่ได้ เข้าใจหรือเปล่า พี่ชาย อย่าโกรธเลยนะคะ ฉันแค่ต้องการจะปกป้องพี่ก็เท่านั้นเอง ดูมอนสเตอร์พวกนี้สิ พวกมันทั้งดุร้ายและน่ากลัว ถ้ามันทำให้เธอกลัวก็วิ่งหนีไปได้นะ เธอไม่จำเป็นต้องมาต่อสู้แบบนี้หรอก ฮึม เข้าใจละ เลิกบ่นได้แล้ว คราวหน้าหนูจะใส่ใจมากกว่านี้ก็แล้วกัน คนพวกนั้นกำลังจะมาแล้ว ไปกันเถอะ พี่ชาย พี่จะขอบคุณหนูยังไงล่ะคะ ขอบคุณงั้นเหรอ ฉันเป็นคนที่หยุด ขอบคุณนะ ถ้าแบบนี้พี่ชายต้องซื้อของเล่นให้หนูนะคะ ของเล่นอีกแล้วเหรอ เธอเพิ่งได้ไปไม่ใช่เหรอ ฉันเพิ่งซื้อให้เธอไปนี่ มันไม่น่ารักเหรอ ไม่ หนูอยากได้อันนั้น ยิ่งเขาตะโกนยิ่งดีเลยค่ะ โอ้ เธอเคยได้ยินเสียงไก่ร้องไห้ไหม ไปก่อนแล้ว พี่ชายไม่อ่อนไหวเลย หนูไม่เล่นกับพี่แล้ว นี่ทำไมจะไปแล้วล่ะ พี่ชาย พี่ต้องระวังนะ ใครบางคนกำลังจับตาดูพี่อยู่